ก็ครั้งแรกเหมือนกันอ๋อ โอเคโอเคแล้ว มีอะไรมาทำงานนี้คืนแรกเลยนะครับ คืนแรกเลยมีอะไรบทอยากให้ปรับปรุงไหมครับ ครับ ครับ ก็ตอนนี้นะครับคดีของทั้งสองเกาะนี้ก็ถึงที่สิ้นสุดแล้วนะครับ อย่างน้อยก็เป็นที่น่ายินดีว่าทั้งสองเกาะนั้นเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% ดังนั้นการที่ทางกรมอุทยานจะวางแผนในการที่จะมาพัฒนาพื้นที่สองเกาะนี้นั้น คงต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็นักวิชาการหลาย ๆ ฝ่ายก่อน เพราะว่าอย่างบนเกาะนี้เนี่ยก็มีมะพร้าวเรียกว่ามะพร้าวกะทิเนี่ยอยู่หลายพันต้นได้เป็นพันต้นด้วยกัน 2,000 กว่าต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะปรับปรุงจะมีการเข้ามาแล้วหาประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยในลักษณะใดเนี่ยเป็นสิ่งที่คือ ระบบนิเวศบนเกาะนี้เนี่ยเขาอยู่กันมาหลายสิบปีแล้ว ฉะนั้นการที่กรมอุทยานจะเข้ามาแล้วมาหาประโยชน์หรือจะมาทำอะไรคงต้องดูให้ดีก่อนต้องพิจารณากันหลาย ๆ ฝ่ายก่อนนะครับการพัฒนาไม่ยาก แต่ว่าการที่จะไปในให้ทิศทางที่ถูกต้องเนี่ยคงต้องหารือกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่กันมาอย่างไร แล้วก็สภาพความเป็นอยู่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไร ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคำนึงถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก่อนนะครับต้องมีการเรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่แค่ภาครัฐบาล หรือว่าภาคเอกชนหรือพี่น้องประชาชนอย่างเดียวนะครับและเมื่อมีการพัฒนาแล้วเนี่ยต้องมีการดูแลอย่างต่อเนื่อง ต้องมีการดูแลที่ถูกต้อง เพราะว่ากว่าต้นไม้แต่ละต้นบนเกาะนี้จะโตนั้นเนี่ยใช้เวลานับ10 ปีนะครับแนวทางที่พัฒนาจากนี้ไปก็ต้องคำนึงถึงความยั่งยืน แล้วก็สภาพของต้นไม้แล้วก็ระบบนิเวศของแต่ละเกาะด้วยนะครับแต่ว่าดูศักยภาพแล้วมีทั้งสองเกาะเนี่ยมี potential หรือว่ามีศักยภาพในการที่จะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตได้สูงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเพิ่งได้พื้นที่มาคงต้องใช้เวลาในการศึกษานะครับอีกสักแป๊บหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่ารีบไม่ได้ นะครับก็ให้ความมั่นใจได้ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือจะมีสถานพักผ่อนหรือว่าจะเป็นมาค้างคืนไหมอะไรไหมอันนี้คงต้องหารือกับหลายๆฝ่ายถึงความเหมาะสมว่าถ้ามีการค้างคืนบนเกาะนี้จะบริหารจัดการอย่างไรสภาพความสมบูรณ์บนเกาะนี้จะเปลี่ยนไปหรือไม่ถ้าหากว่ามันกระทบเราก็ไม่ให้ค้างคืนนะครับแล้วก็เกษตรนั้นเนี่ยนอกจากมะพร้าวแล้วคงต้องมาสำรวจอีกว่ามีพืชชนิดใดที่เราสามารถปลูกบนเกาะนี้ได้แล้วจะพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้อะไรก็คงต้องอาศัยองค์ความรู้จากหลายๆหน่วยงานเข้ามานะครับอย่างที่เรียนว่าคงต้องศึกษากันหลายๆฝ่ายก่อนนะครับ